สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bluebell Boo ตอนนี้นะคะทุกคนเบลเนี่ยจะต้องถูกระเห็จลงมาข้างล่างนะคะ เพราะว่าข้างบนเนี่ยคุณเห็นซียูยึดครองอยู่นะคะ และเบลไม่สามารถที่จะเอาน้องเขาเนี่ยเข้าไปเจอคุณเห็นซียูในวันนี้ได้นะคะ ดูดิตอนนี้สนมาก ลูกเมนเนี่ยสนแล้วเห็นไหมคะ ตื่นแล้วนะคะ
โอ้ ยน่ารักน่ารัก
เฮ้ยหาหาอยู่
อืม
อาจ้ะอาจ้ะดูสิดูสิ
ชอบนอนบนมือเหรอ
หื
ชอบนอนบนมือ
ขึ้นมือทันทีเลย ข้างนี้ลืม
ไหนไหนอ๋อเออใช่ใช่ใช่
น่ารักไหม
อ่าใช่
นั่งเหมือนหมา รอบแรกนี่ไม่ดุเลยนะ คือคายแบบคายเยอะอะ
แบะแบะเอามาหมดเลย
ใช่ใช่ใช่นี่ก็เหมือนเดิมนะคะ เป็นยี่ห้อของ Royal Canin เหมือนเดิมเนาะ พอดีว่าเบลก็ใช้ทางบ้านนั่นแหละ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ
ประมาณนั้น
ใช่ คือน้ำมันน้อยมากอะเนี่ย น้ำนิดเดียว น้ำเป็นน้ำร้อนก็ได้ เป็นน้ำอุ่นก็ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นน้ำร้อนก็ต้องรอให้อุ่นก่อนนะคะ ทุกคน เหมือนเดิมนะคะ เบลขออนุญาตป้อนนมก่อนนะคะ เพราะว่าเบลว่าน้องเขาหิวแล้ว มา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  มาหานมหานม
อ๋อน้องหานม
เอาไว้ข้างๆนะคะ ให้เขารู้ก่อนเนาะ ข้างๆแบบนี้นะคะ นี่ อ่าเห็นไหมคะ เนี่ยเขาจะเริ่มรู้แล้วนะคะ ว่าเป็นนมนะคะ เนี่ยเริ่มดู
อ่าถูกต้อง ดูดเป็นแล้ว อืมน่ารักมากเลย
น่ารักไหม ดูดิ หลับแล้วนะคะ
เฮ้ยหลับคามือเลยเหรอ
หลับแล้วกินเสร็จก็นอนนะคะ แล้วเดี๋ยวร้องใหม่นะคะ ก็คือหิวใหม่นะคะ ไปนอนกันไป โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่ลูกเหม็นหลับไปแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาประกอบกรงกันดีกว่าเนาะนี่ก็เพิ่งมาประกอบกรงเหมือนกันนะคะ เมื่อกี้ก็ให้อยู่ในตะกร้านอนไปนะคะ ไม่ค่อยอยากไปยุ่งกับเขามาก เนาะอ่ะไปประกอบกรงกรงอันนี้นะคะ ประกอบอย่างชำนาญแล้วนะคะอะชึบ
มีไม่รู้กี่กรงอันเนี้ย
ใช่นะคะ บอกเลยนะคะว่ากรงนี้ประกอบได้แบบอย่างรวดเร็วอะ อันนี้นะคะทุกคนก็เป็นหลอดไฟ ยู วี เอ เนาะ ยู วี เอ ก็คืออะไร ยู วี เอ ก็คือให้ความอบอุ่นนั่นเองนะคะ การที่เราซื้อเป็นหลอดไฟสีดำๆแบบนี้คือเหมือนกับว่าเขาไม่มีแสงไง ดังนั้นเนี่ยเราเปิดเราสามารถเปิดตอนกลางคืนได้แบบว่าไม่รบกวนเราเวลานอน อ๋อ ต้องไปหนีบตรงโต๊ะใช่ปะ
ใช่ มันก็หนีบที่กรงเนี่ยนะ
เดี๋ยวเราทำการเอาลูกเหม็นใส่เข้าไปก่อนดีกว่า
ไปลูกเหม็น
นะคะลูกเหม็นไป แล้วก็เปิดตะกร้าไว้แบบนี้เลยนะคะเขาไม่ออกหรอก
เอเนต <laughs> เอเนต
เฮ้ยตะกร้าเล็กออกทำไมอ่ะ
นี่ไงได้ บีบบีบเข้าไปหน่อย อ่ะมันติดไอ้ตรงนั้นแหละ ก็เอาหัวไปก่อนเออ ได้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  หลับ
มันยังมีชีวิตอยู่ไหมอะลูก
แกสะกิดหน่อยตายยัง โอเค
นิสัยไม่ดีอ่ะพี่เบลอ่ะลูกเหม็นนอนก็ไปเอามาเล่น
อ๋อ เราเขาก็หนักนอนเห็นไหม
น่ารักอะเขาชอบน่ารักมากเลย
น่ารัก น่ารักจะตาย
เขาคิดว่าจะตัวใหญ่กว่านี้เอาจริงๆนะคือน้องเขาตัวเล็กมากอุ้ย
อุ้ยเล็กตัวนี้เล็กมาก
อุ้ย ระวังลูกน้ำลูกน้ำ ไม่ใช่ลูกเม็ด เป็นกลมๆให้กดแล้วไม่กด
ที่ที่เรียกว่าลูกหนามไม่ใช่อะไรคือแบบว่า
ติดจากกระปุก
เอาเอาเออกระปุกใช่ไหมก้อนหนาม
ใช่ ใช่
แล้วก็เลยแบบติดไปอะไรหนามหนามไปหมด
ใช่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 ติดกระปุกมานะ
ใช่ลูกเหม็นครับไม่ใช่ลูกหนาม
ไปงั้นเดี๋ยวเราไปจัดแจงอุปกรณ์กันดีกว่า หลอดไฟกันดีกว่าค่ะ ว้า เดี๋ยวเบลอ่ะจะเปลี่ยนเป็นอันนี้นะเป็นหลอดไฟอันนี้มันจะได้แบบง่ายๆนะคะ ถ้าเราต้องหาปลั๊กสามตาแล้วเหรอโอ๊ต
ไม่พอใช่ไหม
ไม่พอเดี๋ยวต่อไปนะคะเราแค่รอเช็คดูว่าอ่าไฟร้อนหรือเปล่านะคะ
อะไรไม่วะ
อันนี้ได้
แค่นี้แหละ
เอาดิเดี๋ยวเอาชัวร์
กลิ่นไม่ดีเลย ต้องรอให้หายร้อนก่อน
ไม่ work นะคะทุกคนอันนี้ไม่นะคะมีกลิ่นไหม้ด้วย
คือมัน ด้วยความที่มันไม่ได้ถูกออกแบบมาอย่างนี้ด้วยมั้ง
<laughs> โอ้ยดูดิ
ความพยายาม
หน้าต่างประตูอะไรของพวกคุณเนี่ยใช่ไหม
โอ้ยหน้าต่างไปยืนตรงนั้นแล้ว
แกตอนเนี้ย จะบอกว่า ปุกอ่ะอ้วนมากอ่ะพุงป่องมาก
อ้วนมากเลยเหรอ
ใช่
อ่านใช่ไหม
ปุก ดูดิดูดิท้องอยู่ท้องอยู่
อืมโอ้โหเพิ่งเห็น
เห็นท้องปะ
โอ้โห แกไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
กินเยอะเกินไปหรือเปล่าเห็นเห็น
เหมือนท้องเลยอ่ะแก
โอ้โหแกไม่ไหวว่ะ
โอเคค่ะทุกคนเอาเป็นว่าเดี๋ยวเบลก็จะหมุนอันนี้นะคะแล้วก็เอาไปใส่ใน อันนี้นะคะแล้วก็ทำแบบเมื่อกี้นี่แหละก็คือกกไฟเพื่อเพิ่มความอบอุ่นเนาะอย่างนินจาเต่ากับซามูไรก็เหมือนกันนะคะเขาก็จะมีเหมือนกันอย่างนี้นะคะ ทุกคนนี่นะคะ แต่อันนี้ก็จะเป็นทั้ง ยู วี เอ และ ยู วี บี นะคะ รวมกันเนาะแต่ว่าตู้กระจกเนี้ยก็ค่อนข้างที่จะเก็บได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แหละคือเบลจะเปิดเอาไว้ช่วงประมาณแบบสองทุ่มจนถึงประมาณเที่ยงคืนอะไรแบบนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเบลแล้วเดี๋ยวพอทนไม่ไหวเดี๋ยวก็จะตื่นมาปิดเองนะคะแล้วก็เช้าก็เอาไปตากแดดเนาะแล้วก็อยู่กับแดดด้วยแล้วก็กกไฟด้วยเวลาที่ไม่มีแดดอะไรแบบนี้นะคะ ทุกคนก็จะประมาณนั้นเนาะส่วนการกกไฟเนาะก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็คือ ยู วี เอ ให้ความอบอุ่นแล้วก็ช่วยเรื่องของการกระตุ้นอาหารนะคะ ยู วี บี ช่วยเรื่องของกระดูกนั่นเองแค่นั้นนะคะง่ายๆโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะสัตว์แปลกอาจจะเชื่อใจคุณยากนะคะแต่เมื่อเขารักคุณแล้วเขาจะรักคุณไปตลอดชีวิตเลยค่ะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเบลจะไปจัดการที่กกไฟก่อนนะคะไปละบ๊ายบาย